สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับมา เที่ยวนะครับพี่น้อง PL นะครับป่าลานฟาร์มนะครับ ของอาจารย์สัมฤทธิ์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิง งัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ พี่น้อง ในแปลงนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบพาไป สอบถามข้อมูลนะครับ กับอาจารย์นะครับ ประวัติการเป็นมานะครับ แล้วก็เบิ้งงัวนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เป็นแปลงปล่อยเหรอครับ
อันนี้เป็นแปลงปล่อยนะครับเป็นแปลงปล่อย24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เราแบ่งเป็น2ล็อกนะครับล็อกละ50
ครับ
ไร่กับ70 ไร่
ครับ
อันนี้เป็นทั้งหมด120 ไร่นะครับ แปลงนี้
ครับ
ปล่อยกิน24 ชั่วโมงนะครับ หมุนเวียนสลับกัน
ครับผม
ประมาณแปลงละ1 เดือนแล้วก็สลับกัน
ครับ
แปลงนี้ปล่อยมาได้อาทิตย์กว่าแล้ว
ครับ
แล้วก็แปลงโน้นก็กำลังตัดตอวัชพืชออก
ครับ
ก็จะหมุนเวียนสลับกันไป
แปลงนี้ก็ ถือว่าเป็นการจัดการนะครับ โดยการแบ่งแปลงนะครับ
แบ่งแปลงนะครับแล้วก็
หมุนเวียนกันใช้
หญ้าที่เราปลูกหลักๆก็จะเป็นหญ้าแพรกนะครับ
ครับ
เพราะว่าหญ้าแพรกเนี่ยมันชอบในที่ลุ่มแล้วก็น้ำขัง ที่มันจะทนการเหยียบย่ำ
ทนนะครับ ครับ
นะเราใส่น้ำให้น้ำเมื่อไหร่เขาก็จะแตกตอ ก็จะกินได้ทั้งปีนะครับ
ครับ
แปลงนี้เราสามารถให้น้ำได้ทั้งหมด
ครับ
ก็เป็นน้ำบาดาลมั่งน้ำคลองมั่ง
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำ ใช้เครื่องสูบของโซลาร์เซลล์
ครับผม
นะครับถ้าช่วงหน้าแล้งไม่ทันแล้วก็อาจจะมีเครื่องสูบใช้คูโบต้าสูบช่วยเบ้อ
ครับ
ด้วยนะฮะแต่หลักๆเราก็ใช้โซลาร์เซลล์
ครับ
ราดเลยนะ
ครับผม
2 วัน 3 วันก็มาขยับที
ครับ
ก็ประหยัดต้นทุนเราไม่ต้องใช้น้ำมัน
ครับ ตรงนี้ก็จะแวะเข้ามาดูทุกวันนะครับ
ก็เช้าเย็นครับมาดูเช้าเย็น
อ๋อ มาดูเช้าเย็นนะครับ
มาดูเช้าเย็น นะครับ
ไปนะครับ เดี๋ยวเดินดูวัวนะครับ ตรงนี้เป็นเลือดร้อยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยทั้งหมดครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับอาจารย์
วันนี้60ฮะ
60 ตัวนะครับ
60 ตัว
สายมายังไงครับอาจารย์
ในชุดนี้อย่างนี้ ไอตัวยืนนี่ลูก616
ครับ
16/6
ครับ
62เนี่ย เป็นพ่อเขา616
ครับ
ส่วนที่เดินไปก็ลูก616
อ๋อ ครับ
นะครับลูกเจ้ากล้าที่อยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับตรงนี้ท้องหมดแล้วครับ
ครับ
ท้องหมดแล้ว เนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ กินนอนก็อยู่ปล่อยอยู่กินนอนอยู่อย่างนี้นะครับ
ปล่อย ธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ในธรรมชาติครับ
ได้
เราลูกจะถี่
ครับ
ปีละตัวได้แน่นอน
ทำไมครับอาจารย์ เพราะว่า
มันก็สุขภาพจิตเขาดีนะครับ
ครับ
นี่คือธรรมชาติของวัวที่เขาต้องอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่ที่เราเลี้ยงกันคือเราฝืนธรรมชาติ
ก็คือเลี้ยงวัวในแบบที่เราคิด
นะครับ เราที่เราคิด
ครับ แบบที่เราอยากให้เป็น
ใช่
นะครับ
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงแบบธรรมชาติของวัว
ตามธรรมชาติของเขาครับ
นะครับ
เขาอยู่กินในแปลงหญ้าขนาดนี้ก็อ้วน
ครับ
เขาก็ให้ลูกปีละตัว นะเพราะว่าแปลงนี้เราจุดประสงค์เราตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะต้องได้ลูกปีละตัว
ครับ
นะครับฉะนั้นลูกงัวในนี้จะเกิดประมาณ 80% ขึ้น
ครับ
ของแม่งัวทั้งหมด
ครับผม ก็ถือว่า โดยใช้พ่อคุมฝูงนะครับ
พอคุมฝูงใช่ครับ
ที่มีรางวัลการันตีนะครับ
ใช่ใช่ครับ
โดยเป็นสายของอาจารย์เอง
ครับที่เราปรับขึ้นมา
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับไหมครับที่ให้วัวให้ลูกปีละตัว
ครับ ใช่ครับ คือเราปล่อยให้เขากินธรรมชาติอยู่อย่างธรรมชาติ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง นะครับเขาก็จะได้ลูกปีละตัวพอคลอดลูกมาแล้วเนี่ย1 เดือนไม่เกิน 2 เดือนนะฮะเป็นสัตว์ทุกตัวแล้วก็ทับ
ครับ
ถ้าเราใช้ผสมเทียมแบบนี้เราไม่สามารถจับสัตว์ได้ ตลอดเวลา
ครับ
ลูกก็จะได้น้อย
ครับ
นะเราก็ใช้พ่อคุมฝูงแต่พ่อเราก็คัดสรร งัวที่ได้รางวัล
ครับ
มาคุมฝูง
ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็คัดสายมา อย่างเงี้ยครับอย่างนี้เขาก็เข้า2 ปีก็ ท้องแล้ว
ครับ
งัวที่นี่ถ้าเป็นสายของ SK 217เนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไว
ครับ
แล้วก็ให้ลูกที
ทำไมครับอาจารย์หรือเป็นสายเข้าเลย
เป็นสายของเขาครับเพราะเขาเป็นหลานของแม็กแมนโซ
ครับ
แม็กแมนโซเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นงัวที่ ให้ลูกเร็วที่สุด
ครับ
นะติดอันดับโลก
ครับ
นะครับฉะนั้นลูกของสายแม็กแมนโซมาเนี่ยเขาก็จะ เป็นหนุ่มเป็นสาวไว
ครับผม
ประมาณ 14-15 เดือนเขาจะเป็นสัตว์ละ
ครับ
แล้วก็น้ำนมดี
ครับผม
เลี้ยงง่าย
นี่ก็คือสายวัวในการเลือกที่เราจะเลี้ยงนี่ก็
ใช่ครับ
ต้องศึกษาให้ชัดเจนนะครับ
ครับครับ แล้วก็เราต้องคัดนอกจากนั้นเราต้องคัดวัวที่เขา
นี่นะครับ
หัวนมไม่ใหญ่มากนัก
เหตุผลครับอาจารย์
ถ้าหัวนมใหญ่เนี่ยเป็นภาระเราต้องพอคลอดลูกเราต้องมารีดนม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาระที่เรา จัดการยากขึ้น
เพิ่มขึ้นมานะครับพี่น้อง
ใช่ ตอนนี้เราต้องคัดหัวนมที่ไม่ใหญ่มากสามารถออกลูกในแปลงได้ ออกลูกมาแล้วกินนมเองได้เพื่อลดภาระจากการจัดการออกไป
ครับ ครับ ก็คือ ของอาจารย์นี่ก็จะเป็นเน้นธรรมชาตินะครับก็คือให้เขาอยู่แบบธรรมชาติกินธรรมชาติแล้วก็ดูแลแบบธรรมชาติเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ แล้วสุขภาพเขาจะดี
ครับ
เราไม่เคยต้องได้ฉีดยา รักษาป่วยเลยไม่มีนะ
ครับ
แต่เราจะมีว่าโปรแกรมวัคซีนเนี่ย ปีละ3 รอบ
วัคซีนอะไรบ้างครับ
มีปากเท้าเปื่อยเนี่ยปีละ3 รอบนะครับ4 เดือนครั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ถ่ายพยาธิปีละ2 ครั้ง
ครับ
นะอันนี้ก็โอเคแล้ว นะครับเขาก็ให้ลูกปกติเขาจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้องปากเท้าเปื่อยนี่เราฉีดทุกตัวเลยไหมครับ
ทุกตัวครับทุกตัว
วัวท้องวัว
ฉีดทุกตัววัวท้องครับ
คลอดใหม่ ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ถ้าวัวคลอดก็ต้องอายุ4 เดือนเป็นต้นไปถึงจะฉีดวัคซีน ถ้าอยู่ในระยะ คลอดใหม่ถึง3 เดือน 4 เดือนเนี่ยเขายังได้ภูมิจากแม่
อ๋อก็คือรับภูมิมาจากแม่ตอนที่เราฉีดตอนท้อง
ใช่ ใช่
นะครับ
4 เดือนเป็นต้นไปเราก็ฉีดแล้ว
ครับ
แล้วก็ ปีละ3 ครั้ง
มีผลกระทบไหมครับอาจารย์ กับ
ถ้าที่ฉีดมาไม่
วัวท้องไม่มี
มีเพราะว่าเรามีข้อจัดการนะ
อ๋อ
อันนี้หัวใจสำคัญการทำฟาร์มด้วยนะครับถ้าไม่มีข้อจัดการเนี่ย
อ่ะนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งนะครับพี่น้อง
เราจะทำงานลำบาก ทำงานลำบากแล้วก็ เวลาฉีดวัคซีนเนี่ยมันวัวจะมีโอกาสแท้งสูงเพราะว่าเขาดิ้น
อ๋อปัจจัยที่ทำให้วัวแท้งแล้วก็
ครับมันดิ้น
สูญเสียนะครับพี่น้องที่เกิดจากงัว ท้องนะครับสาเหตุคือบ่แม่นการฉีดของผลกระทบจากยานะครับ
ครับวัวดิ้น
เป็นผลกระทบที่เวลาเราจับมันดิ้นมันกระแทกนะครับพี่น้อง
ครับ แท้ มันก็จะแท้ง
นี่นะครับนี่คือข้อจัดการนะครับ คือซองบังคับนะครับ
วัว60 ตัวเนี่ยผมทำไม่เกินชั่วโมงเสร็จ
ครับโอ้ทำวัคซีน
เข้าสองเนี่ยก็จะได้8 ตัว
ครับ
ไล่เข้าคอกโน้นแล้วก็เข้าคอกเล็ก
ครับ
แล้วกูก็จะวิ่งผ่านนี่แล้วก็
ครับ
ล็อกหน้าล็อกหลัง
ครับนี่นะครับพี่น้อง
จิ้มได้เลย
นี่นะครับ
60 ตัวไม่ถึงชั่วโมงนะครับเรียบร้อย
ทำง่ายด้วยนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ง่าย งัวไม่ช้ำ งัวไม่ช้ำ
วัวไม่ช้ำนะครับพี่น้องนี่คือปัจจัยนะครับในการบริหารนะครับ คือชาวบ้านเนี่ยผมได้ยินว่าวัวท้องไม่กล้าฉีดไม่กล้าฉีด
ไม่เป็นไรยกเว้นงัวที่มัน งัวใกล้คลอดจริงๆประมาณ8 เดือนกว่านมคัดแล้วอย่างนี้โอเค
ครับ
อันนี้เราก็จะคัดไว้ก่อนเอาไว้หลังจากคลอดแล้วถึงจะฉีด
ครับ
แต่ถ้าท้องตั้งแต่1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนไปจนถึง7 เดือนประมาณนี้ฉีดได้หมดทุกตัว
ครับ ครับผม
พอเข้าเดือนที่8นมเขาลงมากแล้วแล้วการจะเว้นไว้หน่อย
ครับ
เพราะเวลามันเข้ามามันอาจจะอัดกัน
ครับ
พอมันอัดกันแล้วมันอาจจะแท้งได้
มันจะชนกันนิดๆนะครับ
ใช่ ใช่ใช่คือใกล้คลอดเราก็จะไม่เอา
ครับผม
แต่หลังจากนั้นเราก็จะฉีด นะครับก็ไม่เคยมีปัญหา
ครับ ก็จากประสบการณ์จริงนะครับพี่น้องแล้วถ่ายพยาธิครับถ่ายอะไรบ้างครับ
ครับ ผ่าพยาธิก็ใช้ไอโวแม็กฉีด
ภายนอกภายในนะครับ
ภายในฉีด ฝั่งโน้นก็วัคซีนฝั่งนี้ก็ฉีดยาถ่ายพยาธิ
ก็ ครับอ๋อก็พร้อมกันเลยเหรอครับ
พร้อมกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนักศึกษามาฝึกงาน
ครับ
ปีนึงหลายรอบนะหลายรุ่น
ครับ
ก็จะให้นักศึกษาเขาเป็นคนทำ
อ๋อก็เหมือนให้ได้ประสบการณ์ไปด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ผมก็จะควบคุมดูแลแล้วก็ให้นักศึกษาเป็นคนทำ
ครับ ครับ อาจารย์ก็คอยกำกับดูแล
กำกับดูแล
นะครับนี่ก็เป็นการจัดการ ถือว่าสำคัญไหมครับอาจารย์วัคซีนแล้วก็
วัคซีนนี่สำคัญมากครับ
ครับ
โปรแกรมต้องเป๊ะ
ครับ
นะเพราะไม่งั้นแล้วจะเป็นภาระเรื่องการดูแล
ครับ
จะเจ็บป่วยค่าใช้จ่ายก็จะตามมา
ครับ
เวลาก็จะเราก็จะไม่พอที่จะจัดการมัน
ครับผม
นั้นเรื่องวัคซีนเรื่องยาถ่ายพยาธิต้องตามโปรแกรม
ครับผม
4 เดือนครั้ง แต่ส่วนใหญ่เขาแนะนำกัน
ครับ
ปีละ2 ครั้ง2 ครั้งทุกวันนี้ไม่อยู่ละ
ไม่พอนะครับ
ไม่พอแล้วเพราะว่าโรคมันเยอะ
ครับ
มันไม่มีตามฤดูกาลแล้วมันเป็นทั้งปี
อ๋อสาเหตุมาจากอะไรครับอาจารย์ปากเท้าเปื่อย
ตัวนี้ไทยมันกลายพันธุ์มาเรื่อย
ครับ
นะครับแต่ก่อนเรามีไม่กี่ไทยทุกวันนี้เรามีไทยสับไทยเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะหมด
ก็คือเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแข่งกับวัคซีนเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับ
อย่างไทยเอเนี่ยโอ้หลายสับไทยเลย
ครับ
มี สับไทยสกลนคร สับไทยลพบุรีสับไทยราชบุรีสับไทยหมวกเหล็กเยอะแยะหมดนะครับ
โอ้ตับไทยนี่คือเป็นเชื้อของไวรัส
เป็นเชื้อที่มันย่อยออกมาจากไทย
อ๋อ
ใหญ่อีก
ครับครับครับ
แต่มันเป็นได้กันเกือบทั้งปีนะครับ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นช่วงปลายฝน
ครับ
ปลายฝนก็จะเป็นกันประมาณตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราช่วงนี้จะเป็นกัน
ครับ
ทุกวันนี้เป็นทั้งปีละ
ครับ
ยิ่งมีลำปีมาอีก หนักเข้าไปอีกนะ
<laughs> ครับ
ลำปีนี้คลอดมาแล้ว 3-4 วันต้องฉีดเลย
นะครับ
นะ
ไปนะครับเดี๋ยวต่อด้วยโรคลัมปีเลยนะครับผม
อันนี้ก็จะต้อง ใช่
ลัมปีนี่ สาเหตุยังไงครับอาจารย์
มันเป็นโรคใหม่ที่เขาเข้ามา
ครับ
ใหม่ ดังนั้นวัคซีนก็ยังไม่พอเพียง
ครับ
นะครับ ถ้าคอยความช่วยเหลือก็ไม่ทัน
ครับ
นะเกษตรกรต้องช่วยตัวเองก่อน
ครับ
นะครับ ถ้าคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐคงไม่ทัน
ครับ
วัวคงจะตายก่อนนะครับของผมนี่ผมฉีด
ครับ
ตั้งแต่เริ่มมาผมฉีดวัคซีนกันไว้ก่อนแล้ว
ครับ
นะครับ
ต้องตื่น
แล้วลูกวัวเกิดมาใหม่ผมยังงดผมก็ฉีดละ
ครับ
ไม่คอยนะครับ
ลูกวัวกี่วันครับฉีดได้
สามวันนี่ผมฉีดละ
ครับ แล้ว
ฉีดมาหลายตัวมากแล้วไม่มีผลข้างเคียง
ครับ แล้ววัวท้องล่ะครับ
งัวท้องก็ฉีดทุกตัวยกเว้นงัวที่มันท้องใกล้คลอดจริงๆท้องนมลงใช่ครับ
ท้องแก่นมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีผลข้างเคียงไหมครับวัวท้อง
งัวท้องถ้าท้อง3 เดือน4 เดือนไม่เคยมีทุกตัวนะ
ครับ
แต่มีบางตัวเนี่ย60 ตัวเนี่ยจะมีสัก 4-5 ตัวที่ไม่ฉีดไปแล้วมันจะมีอาจจะมีอาการบวม
ตุ่ม
มีคอมันจะบวมๆนะแล้วก็ตรงที่เราฉีดมันจะบวมขึ้นแต่ว่าสัก
อ๋อครับ ครับ
3-4 วันก็จะหายเอง
อ๋อไม่ต้องตกใจนะครับ
ไม่ต้องตกใจครับเป็นผลข้างเคียงเขา ไม่เป็นไร
แล้วโรคลัมปีนี่มีกี่ระยะครับอาจารย์
โอ้
นับเป็นระยะไหมครับหรือดู
มันอยู่ไม่มันอยู่ที่ อาการของเขานะถ้า
เริ่มต้นครับ
เราต้องรักษาตามเริ่มต้นจะมีอาการผื่นก่อนละ
ครับ
แล้วรักษาตามอาการเขาบางตัวก็ถ้าโชคดีมันไม่ลงปอดก็โอกาสรอดสูงมาก
ครับ ถ้าลงปอด
แต่ถ้าลงปอดนี้โอกาสรอดน้อย
ครับผม
นะโดยเฉพาะยาที่เราใช้ไม่ถูกมันก็จะ ตาย
อาการเบื้องต้นนี่เราใช้ยาอะไรครับ
โดยเฉพาะลูกงัวนะ ยาแก้แพ้ยาแก้อักเสบ
ครับ
นะหลายตัวแล้วแต่อาการมัน
ครับผม
นะแล้วแต่ที่เราพบ
อ๋อแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ครับ
ไม่มีสูตรที่ตายตัว
ครับ ก็ถือว่าเป็นโรคใหม่สำหรับ
ครับ
บ้านเรานะครับ
บ้านเรา โรคใหม่แล้วก็น่าจะอยู่กับเราไปอีกนาน เหมือนกับโรคเป็นพี่น้องกับปากเท้าเปื่อยแล้วล่ะ
<laughs> สงสัยต้องทำวัคซีนปีละ 2-3 รอบเหมือนกันไหมครับ
ไม่น่าจะเป็น 2-3 รอบทำทั้งปีเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าวัวใหญ่แล้วทำปีละรอบ
ครับ
แต่ถ้าลูกวัวเกิดมาเนี่ย มันต้องทำตลอด
ครับ
เราเว้นไม่ได้เผลอแป๊บเดียวมันมาละ
ก็คือได้ 2-3 วันปุ๊บฉีดเลย
ฉีดเลย
นะครับ
อาจจะต้องเสียวัคซีนหน่อยแต่ก็ต้องยอม
ครับ ดีกว่าไปเสียค่ารักษา
ดีกว่าจะ ค่ารักษากับวัวตายใช่ครับ
เสียวัว <laughs> นะครับ
ตอนนี้วัคซีนก็ถูกละ
ครับ
ถูกละก็มีบริษัทนำเข้ามาขายก็ถูกละ
ก็
ก็พอซื้อได้
ถูกกฎหมายหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
นะถูกกฎหมาย ร้านใหญ่ๆครับใช่ครับ อย่างนี้เขาเพิ่งตื่นนอน นะเขาตื่นนอนเขาจะกินบ่ายๆอย่างนี้
ครับ
อย่างหัวลูกหนึ่ง
ครับ
หัวลูกหนึ่ง
ไปนะครับอาจารย์เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับไปเดี๋ยวผมตัดเป็นอีก
ที่ยืนอยู่เนี่ย
EP หนึ่งนะครับพี่น้อง EP นี้ก็ถือว่าเป็นการจัดการเรื่องฟาร์มงัวกับโรคนะครับการเฮ็ดวัคซีนนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ลูก